คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เราจะพาผู้ชมไป
ว้าวดารา
ว้าวดารา สืบเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ละครเรื่องทอฝันกับมาวินอวสานแล้ว
โอ้ย
นี่ไง
แล้วดีงามมาก
อ่า
น้ำตาท่วม
เป็นละคร
ฮะ
จอนะโอ
ใช่ เรียก้ว่าเป็นละครที่โดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ยกระแสดี
อ๋
มาก
อ
อ
ๆในโลกืโซเชียลเขาจะพูดกันแบบเหมือนรายงานช็อตต่อช็อตแล้วที่สำคัญนะคะ
ม
ละครเรื่องนี้เนี่ยถือว่ากั้งวรกรแจ้งเกิดได้อย่างสวยงาม
จร
เออเออิเออ
เป็นละคร
ง
จริง
เรื่องแรกแต่นางเล่นได้แบบ
ผมผมดูด้วยด้วยตัวเราเคยร่วมงานกับกั้งอะ
จริง
อืม
ค่ะ
พอเราดูกั้งปั๊บเฮ้ยนี่มันไม่ใช่กั้งวรกรอะ
เหรอ
นี่คือมาวิน
นี่มันวาวินอะ
วาวินนะ
เออมาวินมา
เออ
เออมาวิน
วินอืมครับผมเออ
<laughs> ใช่เพราะว่าเวลาโดยเฉพาะฉากร้องไห้นึกออกปะ
ค่ะ
ร้องไห้แบบอุ้ยไม่ห่วง
อูร้องไห้
นางเล่นดีนะ
หล่อเลยแล้วน่า
น้องร้องแบบ
ใช
สงสาร
ร้องแบ่บมันไม่รักษาความหล่อทำไมเออ
คือน่าสงสารด้วยอ่ะเออ
เราชอบฉากที่นางไปเจอพ่อที่พ่อเขาพูดกับศพ
อื
โอ้แล้วนางก็
ศพป้าแวว
ม
ร้องไห้พ่อก็ร้องไห้แบบโอ้ฉากนั้นเล่นดีมาก
อ๋อ ซึ่งจริงๆละครเรื่องนี้นะคะนอกเหนือจากว่ากระแสกั้งวรกรเล่นดีแล้วเนี่ย
อืม
หลาย ๆ คนที่ดูก็ได้แง่คิดด้วย
อ่
อื
ไม่ว่าจะ
า
ม
เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะเข้าใจวัยรุ่นมากขึ้น หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของการเลี้ยงดู
ค่ะ
ลูกที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยถ้าตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อน
จริง จร
หย่อนเกินไปิ
เกินไปก็ไม่
งก็
ก็ไม่
ดี
ไม่ดีใช่
ดี
แล้ววันนี้ล่ะค่ะว้าวดารานะคะ ขออนุญาตนำภาพเบื้องหลังฉากที่เรียกว่าพีคที่สุดฉากหนึ่งของละครเรื่องทอฝันกับมาวินเป็นฉากที่มาวินเนี่ยรู้ว่าอ้าวพ่อไปทำลาย
ค่ะ
thumb drive คือพ่อเนี่ยรู้ความจริง
อืม
อืม
แล้ว แล้วก็ไปทำลายไดอารี่ที่มาวินได้เขียนเอาไว้มันเหมือนกับโลก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทั้งโลกที่เขาสร้างอยู่ในจินตนาการมันถล่มทลายลงมา
โอ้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 
ค่ะ
แล้วเกิดมีการแบบเถียงกันอะ
อ่
ค่ะ
มันค่อนข้างรุนแรงนะฉากเนี้ย
า ค่ะ
ค่ะ
หลายคนเสียน้ำตากับฉากนี้ไปแล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้ป้าแววเสียด้วย
เออ
เบื้องหลังการถ่ายทำบอกเลยว่า ไม่ว่าจะพูดกับการแสดง
อือหือ
หรือว่าจะเป็นนักแสดงร่วมอย่างพี่พลตันทเสถียร
อ่าฮะ
ครับ
พี่เจี๊ยบปวีนา
ค่ะ
ต่างคนต่างพยายามบิ้วบิ้วเรียกว่า
สร้างอารมณ์
อ่า
สร้างอารมณ์ให้กั้งให้วิชากับกั้งแล้วถึงที่สุดนะคะกั้งก็สามารถถ่ายทอดออกมาดีโดนใจคุณผู้ชม
อืม
เบื้องหลังจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ไปดูกันค่ะ
พ่อทำแบบนี้ได้ไงครับ พ่อรู้ตัวหรือเปล่า ว่าพ่อได้ทำลายส่วนหนึ่งในชีวิตของผมไปแล้วอะ
พูดอะไรรู้ตัวหรือเปล่า ไอ้ตั้มได้กันเดียวเนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่ทำได้เดียวพ่อ มันคือบันทึกความฝันของผม พ่อไม่มีวันเข้าใจ
ฉากที่พีคสุดๆของละครทอฝันกับมาวิน คงจะหนีไม่พ้นฉากที่มาวินทะเลาะกับพ่อ จนเป็นสาเหตุทำให้ป้าแววเสียชีวิต
มาแวว
ซึ่งผู้ที่ชมละครเรื่องนี้แทบไม่เชื่อค่ะ ว่านี่คือฝีมือการแสดงละครเรื่องแรกในชีวิตของกั้งวรกร
แน่นอน
คุณผู้
เห็นในจออารมณ์พุ่งพล่านขนาดนี้ ขอบอกว่านอกจอก็พุ่งพล่านไม่แพ้กันค่ะ เพราะงานนี้กั้งวรกรเขาได้โค้ชที่คอยแนะนำเทคนิคการแสดงให้ก่อนเข้าฉาก ทั้งผู้กำกับการแสดง
ผมไม่ชอบตัวเลข ไปไปผมไม่ชอบตัวเลข
ตัวเลข
พี่อ่ะพี่บอกสิ่งที่พี่ต้องการก่อน สิ่งที่พี่ต้องการคือ พี่อยากได้อาการของการกวาดให้หมดผมไม่ชอบตัวเลขผมไม่ชอบบัญชีผมไม่ชอบพวกนี้
มีผู้กำกับเล่นให้ดู
คือกูไม่เอาแล้วอ่ะ
และนักแสดงร่วมอย่างพี่พลตันทเสถียรกับพี่เจี๊ยบปวีนา
พ่อกำลังทำร้ายลูกพ่ออยู่นะไปกันใหญ่นะพูดอะไรรู้ตัวหรือเปล่า ไอ้แค่ทำได้อันเดียวเนี่ยไม่ใช่ทำได้อันเดียวพ่อมันคือมันคือความฝันของผม
พูดมาแบบนั้นแหละ
ตกใจสุดขีด คือเล่นอารมณ์
มันมีมันมีจังหวะที่มันไปแล้วที่อยู่ต้น
ตอนที่
ที่อยู่
ขอโทษค่ะเพราะว่า
ไปยุ่งกับเขาอีก
ลูกชายทำอารมณ์ไปหน่อยก็ไปไปแล้วเขาเข้ามุมเขาแบบ ลาลา
แม่อาจารย์ทั้งหลายมอบวิชาให้ขนาดนี้ อารมณ์ของนักแสดงใหม่ป้ายแดงอย่างกั้งวรกร จึงฮึกเหิมถึงขีดสุดอย่างนี้
แล้วถ้าผมทำแบบนี้บ้าง พ่อจะรู้สึกยังไง ไปเลยพ่อจะรู้สึกยังไง
พ่อจะรู้สึกยังไง
โดนผู้ช่วยตากล้องอ่ะ
ยังไม่ยังไม่พอปึ้ง
โอ้ย แรง
ยังไม่หมดยังไม่หมดดูลูกโลกสังเกตลูกโลก
โอ้ย
เพราะฉะนั้นต้องปาปาสูง
ดูหน้าพี่พลดิ
ปาสูงแต่ผมไม่ไป
ลูกโลกแตก ทุกคนนิ่ง
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
นี่ไม่ได้ฟรีซ่านนะคะทุกคนนิ่งจริงๆค่ะ
โอ้คุณพระ ลูกศิษย์เล่นออกมาได้พีคขนาดนี้อ่ะอาจารย์พลกับอาจารย์
ซ้อมลูกซ้อมลูก
ต้องมีสติ
สติ
นี่คือความจริงแล้วพ่อเรายอมรับมันอ่ะเฮียอ่อนแอไม่ได้นะครับ
อุ้ยเรียกว่ากั้งวรกรเนี่ย งานดีงานคุณภาพอีกคนหนึ่งจริงๆนะคุณผู้ชม ความตั้งใจก็มา น้ำตาก็มีอุ้ยตั้งใจดีขนาดนี้ หวังว่าคงจะได้เป็นนักแสดงขวัญใจน้องใหม่ ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกคนนะคะ
โอ้ย ตบมือให้จริง
จริงแล้วจะบอกให้ว่าไม่ได้ปรบมือให้กั้งวรกรอย่างเดียวปรบมือให้นักแสดงและทีมงานทุกคน
จริง
ทุกคนจริง ๆ ที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆ เรื่องนี้ออกมานะคะ
ค่ะ
เราดูแล้วเรารู้สึกอิ่ม
แต่กั้งพลาดเรื่องเดียวนะ
อะไร
ปาหนังสือใส่ผู้กำกับกั้งผู้กำกับกั้ง
เรื่องต่อไป
เป็นอารมณ์เป็นแบบว่าเออ feeling
คู่กรณีคู่กรณีของกั้งก็คือคุณพ่อแต่พ่อไม่โดนเลยเลยคนอื่นโดนหมดเลยโอ๊ยตายแล้ว
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้พี่พลตันทเสถียรนะคะเขาจะคอยชวนกั้งทวนบท
ค่ะ
ทบทวนหน่อยว่าสิ่งที่จะพูด dialogue จะต้องพูดอะไรลำดับ หนึ่งสองสามสี่พี่เจี๊ยบปวีนานี่เขาเรียกแม่เจี๊ยบนะนอกจอเนี่ยเขาจะรักเอ็นดูกันกอดกันนี่คือกอดจริงๆกั้งเวลาเข้าฉากกับป้าแววกับพี่เจี๊ยบนี่ไม่แตกต่างกันเลยเพราะรักกั้งเหมือนกัน
กั้งโชคดีนะพี่ว่านะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบนี่แกไม่ได้สอนทุกคนนะพี่ว่านะโอ้
ถ้าไม่เอ็นดู
นะถ้าไม่เอ็นดูนะ
ใช่แต่ถือว่าโชคดีมากๆนะคะและที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วแจ้งเกิดไปได้อย่างสวยงามค่ะกับละครเรื่องทอฝันกับมาวินค่ะ
นะคะคุณผู้ชมนะคะ